เพราะจริงๆแล้วเนี่ยห้วงเวลาที่มัน จะมีวิกฤตหรือจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะ ความอ่อนแอหรือจุดต่ำสุดเนี่ยมันจะอยู่นะ หลังวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา
อ๋อ
มันมันมันยังเป็นการออกแขกมากกว่า
อือฮึอืม
อ่า แล้วก็โหมโรง
อือฮึ
อ่าเรียกเรียกเรียกแขกเข้ามาดู อ่าแต่เวลาที่ที่จะออกโรงจริงๆเนี่ยมันน่าจะอยู่แถว
อย่างนั้นไปเรื่อย
ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกา
ๆโอเค
แล้วก็จุดที่จะเปลี่ยนแปลงจริงๆเนี่ย จะอยู่นะมันเป็นห่วงที่ค่อนข้างยาวเพราะว่ามันไม่ได้ทีเดียว อ่ามันจะมีการยืดยื้อมีมีผัดกันไปผัดกันมาเหมือนอย่างที่เราเห็นอ่าไม่ว่าจะประเทศไหนก็อย่างนี้
อือฮึ
เอ่อก็คง ตั้งแต่ปีใหม่ถึงก่อนตรุษจีนถึงตรุษจีน
อือฮึ
อ่าแต่ว่าจุดที่ เปราะที่สุดแล้วถึงขั้นไม่เปราะอีกแล้วแตกเลย
อือฮึ
มกราคมกุมภา